เจมส์จิรายุร้านเจ้าสาวคือโฟม รับคุยเรื่องวิวาห์แล้วแต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ ปรางรับคุยโอบไม่เร่งรีบสถานะ ป๊อปโชว์วันนี้พบข้าวทิพย์ธิดาดิน พร้อมโชว์ซิงเกิลใหม่ แก้วสุดท้ายผู้ชายใจดำ ติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีเศรษฐีใหม่ทุกคนด้วยนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ Pop News Daily ค่ะ อยู่กับ Aim Satida แล้วก็พี่อู๋ธีรยุทธ์ค่ะ
เป็นไงเมื่อวานเราได้แบบลุ้นกับเขาไหม
เอาจริงๆงวดนี้ไม่ได้เล่น บอกเลยว่ารู้สึกไม่ค่อยมีดวง
หรอ
ตั้งใจทำงานดีกว่า
อ๋อ
แต่ว่าหลายคนก็เหมือนถูกกัน
ครับ ถูกหวย
เอ่อถูกหวย
<laughs> โอเคนะก็คือก็ยินดีด้วยนะครับ
ใช
เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เห็นหลายสำนักเขาก็แบบว่า
่ อืม
เออ มีเสียงเฮลั่นอะไรแบบนี้ในซอยบ้านอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูบรรยากาศในวันนี้อาจจะมีการปิดซอยเลี้ยงได้นะครับ แต่ที่แน่ๆเดี๋ยววันนี้ช่วงหน้าเจอแน่นอนนะฮะกับคุณข้าวทิพย์ธิดาดินนั่นเองนะครับเธอจะมาร้องเพลงให้เราได้ฟังกันคือเป็นการ
อืม
welcome back ด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาดูข่าวของหนุ่มสุดหล่อคนนี้กันก่อนดีกว่านะฮะ เมื่อกี้เห็นเสื้อแดงใช่ปะ
หูหล่อมากอ่ะ
เจมส์จิเป็นคนที่แบบว่าหูเขามีความหล่อละมุนและที่สำคัญอ่ะน่ารักด้วย
น่ารัก
แฟนคลับก็เยอะแล้วตอนนี้เนี่ยดูเหมือนจะ grand opening ขึ้นเรื่อย ๆ หรือเปล่านะครับ กับคุณโฟมนะที่เป็นแฟนสาวนอกวงการ
อืม
อันนี้เขาก็เตรียมตัวตุ้งแช่กันแล้วใช่ไหม ตรุษจีนนะครับ
ค่ะ
โอ้ดูจากชุดนี่คือแบบเดินลงบันไดเลื่อนมานี่หล่อจริง ๆนะฮะ
เหมือนคุณชายเลยเนาะ
เอาเขาเป็นคุณชายอะไรนะตอนนั้น
พุทธิพัฒน์
พุทธิพัฒน์ใช่ไหม
อ่า
พัฒพฤษนะฮะ <laughs> เขาบอกว่าเติมความหวานพร้อมปะทะลมหนาวที่ญี่ปุ่นโอไฮโอกันไปนะสำหรับคุณเจมส์แล้วก็คุณโฟมนะ มี moment ออกมาว่าแบบเออไปเล่นสกีด้วยกัน คือตอนนี้ก็ถือว่าเปิดตัวออกสื่อมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก่อนหน้านี้คุณเจมส์ก็ยังโพสต์ภาพคู่แฟนสาวขณะอยู่ริมทะเล แล้วก็มีแคปชั่นว่า มีแคปชั่นหวานๆนะ หลายคนก็เลยลุ้นว่า เอ๊ะ บรรยากาศมันเป็นใจเนี่ย together is a beautiful place to be ให้น้องเอมแปลหน่อย
Is a beautiful place อ่าอยู่ด้วยกันมันคือที่ที่สวยงามที่แบบเป็น
เท่านี้ มันดูเรียบง่าย แล้วก็ silhouette สวยๆ หลายคนก็เลยลุ้นว่าอาจจะมี
ค่ะ
moment ที่แบบว่าคุณเจมส์
คุกอีกนิดนึงคุกเข่า
ล้วงไปหยิบอะไรในกระเป๋าแล้วคุกเข่าลงไปหรือเปล่า ก็คือเป็นถ้วยไว้เก็บเปลือกหอยกลับบ้านไม่ใช่นะครับ
แฮ่
ไม่มี moment นั้นเกิดขึ้นนะ
เออ
ก็ยอมรับว่ามีการคุยเรื่องวิวาห์กันบ้างแล้ว แต่ว่าอยากจัดแบบเรียบง่าย อืมไม่ใหญ่แน่นะวิ หลายคู่แล้วนะ
ไม่ใหญ่เท่ากับ
เอออ่ะฟังเสียงคุณเจมส์ดีกว่านะฮะว่าไง
เป็นงานแต่งงานของของเพื่อนของเพื่อนครับ แล้วก็เลยแบบว่าก็ได้มีโอกาสไปงานแต่งงานเขาแล้วก็เลยแล้วก็เลยไปถ่ายรูปเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับด้วยบรรยากาศแล้วก็ moment ท่าทางต่างๆมันมันมันสวยดีหมายถึงว่าบรรยากาศของทะเลในณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงโปรเพ
กลัวดูคอมเมนต์แล้วมันจะกดดันหรือเปล่าครับพี่เจมส์
ว่าต้องต้อง
เออต้องต้องแล้วแหละ
ต้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันดูสุ่มเสี่ยงเหรอครับหรือว่าไง
ใช่ มันดูมีลุ้นอ่ะ
มันดูไม่ชัดเจน
มัน
เออมันดู
มันดูเริ่มจะมีภาพที่ชัดเจนขึ้นแล้ว
ก็เดี๋ยวต้องรอรอดูรอดูผมว่าต้องมันต้องคุยกันนะครับหมายถึงว่าคือต้องคุยกับกับกับโฟมให้เคลียร์ก่อนว่าสรุปว่ายังไงจะเป็นยังไงเมื่อคุยคุยกันมาเรื่อยๆตลอดทาง แต่ว่าคือมันยังไม่ได้ข้อสรุปที่ที่ที่ชัด เจนสิ่งสิ่งที่เขาเคยเคยบอกก็น่าจะเป็นแบบแค่เงียบเงียบเรียบง่ายอะไรเงี้ยครับคือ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 เขาไม่ต้องการอะไรที่มันที่มันเอิกเกริกหรือว่าอะไรเงี้ย
คือยังไม่ใช่เร็วๆนี้แต่ว่าคนนี้แน่นอนแล้วนะคะเดี๋ยวเราติดตามสำหรับคู่ของคุณเจมส์กับคุณโฟม
ใช่
อีกหนึ่งคู่คุณผู้ชม คู่นี้หลายคนก็คือแบบกรี๊ดฟินจิกหมอน ไม่รู้ว่าช่วงวาเลนไทน์ปีนี้จะมีคู่รักวงการบันเทิงเปิดตัวสักหนึ่งคู่หรือเปล่า
เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งนะคะนั่นก็คือคุณปรางกันนรันแล้วก็คุณโอบโอบนิธินั่นเองเพราะว่าก่อนหน้านี้ฝ่ายชายเขาบอกแล้วนะว่าเขาจีบเดินหน้าจีบเลยนะคะเปิดตัวชัดเจนหลังที่เขาไปทริปเกาหลีด้วยกันก่อนหน้านี้มันมีทริปบังเอิญภูเก็ตใช่ไหมมีเสื้อบังเอิญแต่ว่า
อืม ครับ บังเอิญได้นะวิ
เกาหลีไม่บังเอิญแล้วนะ
อ่าโอเค
อืมเขาก็ชัดเจนค่ะทีนี้ถามคุณปรางบ้างดีกว่าว่ายังไงอันนี้เป็นรูปที่เขาสลับกันถ่าย นะถามคุณปรางปรางบอกว่าตอนนี้คือไม่มีสถานะเป็นความสัมพันธ์แบบพี่ดาเอ็นโดรฟินนั่นก็คือไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน
อืม อุ้ยพี่ๆนักข่าวไม่ต้องถามแล้วแบบนี้
อืม <laughs> ยอมรับค่ะกำลังคุยกับโอบแค่คนเดียว
ครับ
ยังชมอีกบอกว่าโอบน่ารักนะคะฝ่ายชายเนี่ยทำให้เธอแบบความน่ารักของฝ่ายชายทำให้เธอเปิดใจแล้วก็โอบเป็นคนที่ทำให้เธอยิ้มได้และหัวเราะได้ตลอดซึ่งตอนนี้ก็คือยังไม่ระบุสถานะใดๆอ่ะลองฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณปรางดูค่ะ
คือจริงๆก็มันเป็นปุบปับค่ะหมายถึงว่าไม่ได้เป็นการ plan ล่วงหน้าไว้ เพราะว่าเหมือนแบบตอนแรกเราก็ยังไม่แน่ใจว่าเราจะว่างจากการทำงานหรือเปล่า แล้วพอดีว่าก็เลยแบบโอเคไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยถ้ายังไม่เคยไปเดี๋ยวเขาแบบพาเที่ยวไหมอะไรอย่างเงี้ย ว่าแล้วยังแล้วไม่ได้เปิดตัวอะไรค่ะ ก็อย่างที่โอบบอกก็คือเหมือนแบบคือจริงๆอ่ะบางอย่างให้ทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติก็หนูบอกแล้วไงว่าหนูชอบคนแบบจีบแบบไม่จีบ เขาก็เลยทำตามหรือเปล่า ไม่มีสถานะ ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน แกมันเลิศ ยังไม่บอกแล้วรอเล่นรอเล่นรอเล่น
นักข่าวเป็นอะไร
ยาแก้ไอต้องเข้าแล้วเมื่อกี้โอ้โหวีดไว้วีดไว้กันไปนะฮะก็ถือว่าฟินฟินกันไปนะครับคนนี้ยังไงฟินกับเขาหรือเปล่า
<laughs> กรี๊ดฟินกันเกิน ค่ะ ใคร
มิวสุภสิทธิ์
โอ้
อ่าเราเหมือนรู้อะไรนะคันปากไหม
อ้าวเขามีรูปเราจะพูดอะไรอีกให้พูดอะไร
เขาบอกว่านี่ นี่คือจิ้นได้ไม่ติดไงแฟนๆเขาแบบเชียร์จิ้นกันเคมีเขาเข้ากันกับคุณตุลภากรนั่นเองนะครับ
อ๋อ
จะบอกคุณมิวว่าผมเนี่ยได้สัมผัสริมฝีปากคุณมิวอ่ะคุณตุลก่อนคุณมิวอีกนะครับ
เดี๋ยวเรา คุณไม่ต้องพูดก็ได้
ผมเคยร่วมงานกับคุณตุลเขาในซีรีส์ไงอ่า
เออแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้ปากเขานิ่มมากเหมือนกันนะครับอ่ะทีนี้ มากันที่คุณมิวดีกว่าคือหลายคนก็จับตามองในเรื่องของความสัมพันธ์ของทั้งทั้งคู่นะฮะบอกว่าเอ๊ะคบกันหรือเปล่าคือ
แย่
ทั้งคู่ก็บอกว่าจริงๆแล้วมันก็แล้วแต่คนจะมองจะคิดอะไรก็ได้
อื
ส่วนแฟชั่นเซ็ตล่าสุดที่ถ่ายด้วยกันเนี่ยก็โดนแซวเหมือนกันว่านี่คือการเปิดตัวอย่างเป็นทางการหรือเปล่าเอาสรุปแฟนๆเขาจิ้นหรือว่าเขารู้อะไรมา
ม ค่ะ เนี่ยบอกว่า the story of us เขียนว่าแบบเรื่องราวของเรา
เรื่องราวของเราแล้วก็ไปถ่ายบาซาร์ด้วยกัน
ใช่ไหม ถูกมีการแบบเซ็ตผมเซ็ตผมน่ารักนะเหมาะสม
นะฮะ น่ารัก คือคุณมิวเขาก็บอกว่าชื่นชอบในคอนเซ็ปต์แล้วก็สนิทกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสบายใจที่ทำงานด้วยกัน
อืม
ถ้าถ้าได้ไปดูบทสัมภาษณ์จริงๆก็เป็นการเป็นการเล่าเรื่องครับผมว่ามาเจอกันได้ยังไงผ่านงานอะไรมาบ้าง แล้วก็ในอนาคตเนี่ยการทำงานของแต่ละคนจะเป็นยังไงบ้างภายในคอลัมน์นะครับ เขินนะ เพราะว่าเหมือนเหมือนช็อตต่างๆ ที่เล่นกันมันก็ดูแบบทั่วไปอะไรเงี้ยก็ก็น่ารักดีครับ ก็ถ้าทุกคนได้ดูแล้ว happy ก็ก็ดีใจเหมือนกันทั้งทั้งมามาทั้งมาปาเลยครับเขาก็น่ารักเหมือนแบบเหมือนเขาก็เหมือนให้ให้โอกาสเราไม่ว่าเราจะชอบใครอะไรยังไง เรามีความสุขป๊าป๊ามามาเขาก็มีความสุขด้วยเหมือนกัน ก็ก็ฝากเชียร์ทุกๆอย่างเลยเรื่องงานเรื่องความรักทุกอย่างเลยนะครับ ก็ไม่โสดไม่โสดก็เคยบอกไปแล้วไม่โสด ไม่โสด แล้วก็ฝากจินตนาการกันต่อเองนะครับ
เขาพูดขนาดนี้เราไม่ต้องรับอะไรแล้วมั้งก็แสดงความยินดีละกันนะคะไปต่อที่อีกหนึ่งคนคราวนี้ต้องมาดูว่าตัวแม่อย่างพี่อ้ำพัชราภาล่ะเขาจะมีความรักหรือเปล่านะคะก่อนหน้านี้เพิ่งให้สัมภาษณ์ไปบอกว่ามีหมอดูคนดังเนี่ยทำนายว่าพี่อ้ำจะเจอเนื้อคู่ที่เป็นนักธุรกิจอืมพี่อ้ำบอกจริงๆทักมาทุกปีเลยนะอยากให้มีแฟนแต่แอบบ่นค่ะว่าเอาแล้วหมอดูคนสนิทอย่างหมอช้างไม่เห็นจะทักเรื่องนี้บ้างเลยเราเจอตัวหมอช้างถามซะหน่อยค่ะหมอช้างบอกพื้นดวงเนี่ยมันยังไม่ถึงเวลาแต่ว่าราศีของคุณอ้ำปีนี้จะมีเรื่องความรักเข้ามาเกี่ยวข้องจะเป็นยังไงเดี๋ยวฟังหมอช้างดู
ชัดเจน ครับ ครับ
แล้วบังเอิญในปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยราศีพิจิกเป็นราศีที่มีโชคเรื่องความรัก แล้วคนรู้จักเราก็ราศีพิจิกเยอะซะด้วยอ่านะครับหนึ่งในนั้นก็คุณอ้ำพัชราภา อ่าพอพอเขามีโชคเรื่องนี้ปุ๊บ ซึ่งเป็นเรื่องเดียวที่เขาถามอยู่ตลอดเวลาก็เข้าทางเขาไงอ่าเข้าทางเขาก็ก็ก็ทายออกไปเนี่ยหลักฐานอื้อเลยเนี่ย คือถ้าอ้ำไม่มีผมก็เดือดร้อนนะโดยทฤษฎีแล้วกันพอพูดถึงราศีพิจิกกันแล้วกันมันเป็นรามันเป็นราศีที่ดวงดีเป็นราศีที่ที่ดวงดีในเรื่องนี้เป็นราศีที่ที่จะมีข่าวดีในเรื่องนี้เข้ามาก็รอติดตามแต่ว่าหลังขอสักหลังเมษานะดาวดาวดาวมันเปลี่ยนไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสัมภาษณ์พรุ่งนี้หรืออะไรมันยังยังไม่มารอรอนิดนึงรอนิดนึง
ปิดท้ายนะฮะในเบรกนี้ด้วยข่าวของคุณจูนเพ็ญจุลีหรือว่าพี่จูนที่ตอนนั้นเป็นตอนนี้ก็ยังใช้คำว่าภรรยาของพี่หนุ่มกะลาได้อยู่
ค่ะ
นะครับก็คือล่าสุดเนี่ยศาลท่านได้สั่งชดใช้นะสี่ล้านก็คือคู่กรณีของคุณจูนนะก็ต้องชดใช้กันไปนะครับเห็นบอกว่าเรียกไปสิบใช่ไหม
ปรบมือเลยนะเป็น
ดิสเคาท์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้แต่ก็ยังถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะสี่ล้านบาท
เป็นคดีตัวอย่างอ่ะคุณผู้ชม
อ่าก็คือยื่นฟ้องบุคคลที่สามที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับสามีของเธอในเชิงชู้สาวนั่นเองนะครับก็น่าจะจำกันได้สำหรับหลายคนนะที่ตามข่าวนี้คือตามกันทุกคนเมื่อวานนี้ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางจังหวัดลพบุรีก็มีคำสั่งพิพากษาว่าจำเลยนั้นมีความผิดจริงนะครับก็สั่งชดใช้ค่าเสียหายสี่ล้านคุณจูนก็บอกว่าพอใจในผลการตัดสินของศาลส่วนความสัมพันธ์กับพี่หนุ่มเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเซ็นใบหย่านะครับที่สำคัญก็คือตอนนี้โฟกัสไปที่ลูกสาวคนเดียว
พอใจกับคำตัดสินใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะพอใจค่ะ เหมือนเคยเห็นตอนที่เขาโพสต์ที่เขาเอ่อ ฟ้องคนอื่นเนาะเขาก็บอกว่ามันทุกการกระทำมีราคาที่ต้องจ่ายเนาะตอนนี้เขาคงทราบแล้วว่าราคาที่เขาต้องจ่ายคือเท่าไหร่ก็
อืม
ก็ ก็ตามนั้นนะคะ
อืมสุดท้ายถามถึงความสัมพันธ์กับพี่หนุ่มหน่อยตอนนี้เป็นยังไงบ้างพี่
ค่ะ ก็เป็นพ่อและแม่ของลูกอะค่ะ
อืมเหมือนเดิม
แต่ว่าในทางกฎหมายก็ยังไม่ได้หย่ากันเนาะเขาก็มาดูแลลูกปกติอะค่ะก็อย่างนี้ก็ดีกว่า
อืม อืม อ๋อเราได้มีการพูดคุยถึงเรื่องแบบการมาฟ้องร้องครั้งนี้ไหมครับ
แต่ความสัม
จริงๆไม่มีค่ะเราบอกตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดเรื่องแล้วว่าถ้ามันเดินมาถึงจุดนี้เมื่อไหร่เราจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ในเมื่อมันเดินมาถึงแล้วเราก็ตัดสินใจตามอย่างที่เราพูดเรียบร้อยแล้ว
ความสัมพันธ์ครอบครัวเหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมหรอกค่ะเห็นว่าเราก็พยายามทำหน้าที่พ่อแม่ให้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีทะเลาะเถียงอะไรกันแล้วเหมือนมันมันก็เคลียร์กันไปแล้วอะค่ะ
อืม อืม
สุดท้ายคนที่ถือทะเบียนสมรสไว้เขาก็ได้คำตอบละ
มีท่าไม้ตายรู้จักไหมอ่าอันติอันตินะครับช่วงนี้เบรกกันก่อนช่วงหน้าเจอแน่นอนนะฮะสำหรับคุณข้าวทิพย์ธิดาดินกับเพลงใหม่ที่มีชื่อว่าแก้วสุดท้ายผู้ชายใจดำ
มีท่าไม้ตาย โอ้โหมันทิ่มแทงเหลือเกินจะเป็นยังไงช่วงหน้าติดตามค่ะ
ครับ
ไผสิบ่หลง คงบ่มีทางอ้ายเฮ็ดทุกอย่างจนน้องหลงเชื่อ บ่เพื่อหัวใจไว้เจ็บบ่เซฟหัวใจไว้เพื่อ ชีวิตที่เหลือคิดว่าอ้ายสิเบิ่งแยง แต่กลับโดนแทง ก็ต่อหัวใจ อ้ายมีผู้ใหม่ โอ้ยเจ็บแหง ได้แต่นั่งเช็ดน้ำตาแขนขาบ่มีเรี่ยวแรง ถูกเปลี่ยนตำแหน่งจากคนหักเป็นคนเสียใจ ขอชนแก้วสุดท้ายให้กับผู้ชายที่หลายใจคนนั้น ขอดื่มหนักสักวัน ให้ลืมความฝันที่พังทลายไปกับตา ขอให้อ้ายไปดี กับคนนั้น คนที่อ้ายบอกว่าสำคัญกว่า ลบอ้ายด้วยน้ำสุรา ถึงแม้น้ำตา สิหลายกว่าแอลกอฮอล์ จากสิลืมได้บ่ แต่ขอยกแก้วสุดท้าย ให้ผู้ชายใจดำ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
อยากจะขอชน
สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ
แก้วด้วยแต่มันยังเช้าไปซะหน่อย
ค่ะ
ของพี่นี่นับเป็นขวดไอ้น้อง
ค่ะ
โอ้โห
เป็นแก้วไม่ไหวนะครับผมอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอเชิญให้คุณข้าวทิพย์ธิดาดินนะฮะ ทักทายแล้วก็เซฮายกับแฟนๆรายการ Pop News Daily ของเราก่อนเลย
ค่ะ สวัสดีแฟนๆนะคะ
ครับ
รายการ Pop News Daily ทุกท่านนะคะ วันนี้ดีใจมากๆเลยที่
ครับ
ได้มีโอกาสกลับมาอีกครั้งนะคะ กับการฝากผลงานเพลงใหม่
ค่ะ
แก้วสุดท้ายผู้ชายใจดำค่ะ
โอ้โหแค่ชื่อก็รู้สึกแบบทิ่มแทงแล้ว
อืม
แล้วบวกกับเสียงอีก โอ้โห เพลงนี้เล่าถึงอะไรคะ มันมาจาก
ค่ะ
มันมาจากแรงบันดาลใจหรือมาจากเรื่องจริงยังอะไรยังไงบ้าง
ค่ะเอ่อจริงๆแล้วนะคะ เพลงนี้ก็คือเหมือนกับเป็นเป็นตัวแทนของความรู้สึกผู้หญิงที่ถูกทำร้ายก็คือแบบทำให้เจ็บช้ำน้ำใจอกหักนั่นเอง
อืม
ก็เลยแบบอยากจะยกแก้วเพื่อดื่มเพื่อลืมเธออ่า
แล้วมันสำเร็จไหมคะเวลาเราดื่มเพื่อลืมใครสักคน
คือยกน่ะสำเร็จนะแต่ลืมเนี่ยไม่รู้ยังไงใช่ไหม
อา อาจจะเป็นทาง ใช่ค่ะใช่อาจจะเป็นแบบว่าทางที่เร็วนะอ่าแล้วก็อาจจะไม่แบบใช่ทางที่ดีที่สุดแต่ก็ขอ
ครับ
อืม
ยกแก้วเพื่อแบบอาจจะได้ไปต่อแล้ว move on อ่า
อื ม
อย่างน้อยไม่จมอยู่กับความทุกข์ความเศร้า
ครับ
ใช่ค่ะ
เออก็คือเหมือนแบบจริง ๆ แล้วอ่ะมันไม่ได้เป็นทางออกสุดท้ายหรือว่าเป็นทางออกที่ยั่งยืน แต่ว่าชั่วคราวให้ผ่านไปได้ในแต่ละคืนประมาณนี้ใช่ไหมฮะเพื่อให้หลับได้ประมาณนั้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืมเขาบอกว่าอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอพี่อู๋คำนี้เท่มาก
เออแล้วทีนี้ ครับ เออ
<laughs> ค่ะผู้หญิงยุคใหม่เนาะอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ
ค่ะ
ก็คือเป็นหนึ่งในคอนเซปต์ของเราด้วยสำหรับเพลงนี้และ
<laughs> ค่ะ
เอ็ม วี เมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
เล่าถึงอะไรยังไงเส้นเรื่องเข้มแค่ไหน
ค่ะเส้นเรื่องนะคะก็จะเป็นแบบเรื่องราวของผู้หญิงที่แบบสร้างฝันมาด้วยกันกับกับแฟนแต่ว่าวันหนึ่งแฟนเปลี่ยนไปไปมีผู้หญิงอื่นอ่าก็เลยแบบ
อืม
อ๋อ
ว่าเจ็บเจ็บช้ำน้ำใจก็เลยแบบขอยกแก้วเพื่อจะลืมผู้ชายใจดำค่ะ
ครับ
โอ้โห
<laughs>
เคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมฮะ
เอ่อประสบการณ์อาจจะเป็นแบบว่าดื่มฉลองกับเพื่อนๆในงาน
อันนี้ทุกคืนอยู่แล้วแฮ่ไม่ใช่
อ๋อ <laughs> นานๆครั้งนานๆ
แหมไม่ใช่เราอ่ะพี่อู๋
เออ
ครั้งค่ะ
นานๆทีเนาะเป็นโอกาสไปนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอ่าโอเคไอเรื่องของหัวใจแบบนี้บางทีนอกจากเรื่องของความเมาแล้วก็ต้องใช้เวลาด้วยแหละ
ใช่
อ่าจริงอันนี้คือเล่นเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็
ในมิวสิกวิดีโอยากไหมคะกับการแสดง
ยากมากเพราะว่าแบบร้องไห้เยอะมากอ่าเพราะว่าแบบต้องต้องเป็นตัวแทนของผู้หญิงอกหักนั่นเองแล้วก็พอแบบปล่อย เอ็ม วี ออกไปแล้วปล่อยเพลงออกไปคือกระแสดีมากเพราะว่า
อืม
คนบอกว่าตรงกับชีวิตจริงนี่เยอะมากๆเลยก็คือแบบมีแต่คนยกแก้วแล้วก็แบบอารมณ์แบบช่องทางสื่อโซเชียลต่างๆยกให้ดู <laughs> ใช่ค่ะ
อ่า ยกให้ดูคือมันเหมือนชีวิตของใครหลายคนที่เราสร้างชีวิตมาด้วยกันกับแฟน
ใช
แล้ววันห่นึ่งเธอเปลี่ยนไป
ค่ะ
ก็เหลือเราคนเดียวทำยังไงได้อะชูแก้วขึ้นมาคุณผู้ชม
อ่าค่ะ
เออ อ่ะแต่ทีนี้เนี่ยหลายคนเขาก็โฟกัสไปที่หุ่นของคุณข้าวทิพย์ธิดาดินบอกว่าถึงแม้ว่าจะแบบอ่ะมีเพลงยกแกงยกแก้วอะไรออกมาเนี่ยแต่ชีวิตจริงนี่ใส่ใจสุขภาพ
ค่ะ
ดูแลมันดีมากๆเลย เพราะว่าหุ่นยังเป๊ะปังอลังเวอร์แบบนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีงานมีคิวโปรโมทนู่นนี่เยอะแยะไปหมดมีเทคนิคไหม
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แชร์ให้กับคุณผู้ชมของเราหน่อย
ค่ะจริงๆก็งานบังคับด้วย <laughs>
ครับ
ค่ะ
ก็มีทั้งแบบว่าเอ่อทัวร์คอนเสิร์ตแล้วก็ถ่ายละคร
โห
โอ้โห
ก็เลยแบบได้มีโอกาสได้ออกกำลังกายด้วย
กลัวคุณผู้ชมไม่เชื่อไง ก็เลยเปิดหลักฐานภาพประกอบ
แล้วยังมีเวลาเหรอคะในการทำงานที่มันแน่นมากๆแล้วเราแบ่งยังไง
มีเวลาค่ะมีเวลาก็จะรับละครแบบจันทร์อังคารพุธแล้วก็งานคอนเสิร์ตก็จะเป็นพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่ละครก็ไม่ได้เอาทุกวันนะ
ค่ะ ดูนะพี่อู๋
เดี๋ยวนะ
แล้วก็
อู๋เอาแล้วยังไงนะมันครบแล้วนี่
อ่ะแล้ววันวันวันหยุดล่ะครับ วันหยุดไม่มีเหรอ
จริงๆคอนเสิร์ตก็ไม่ได้มีทุกวันค่ะแต่ว่าวางวางตารางไว้แบบนี้ถ้าวันไหนที่แบบได้หยุดก็ออกกำลังกายค่ะ
อ๋อ ครับ โอเคแสดงว่า
ดีนะเมื่อกี้ไม่ร้องไปฮูลาฮูปไปแบบว่า
อ๋อ เรา
อ่ะแต่มันช่วยในเรื่องของแบบเทคนิค
เออ แก้วสุดท้าย
ใช
การร้องเรื่องของพ่ลังเสียงด้วยใช่ไหมเรื่องของการออกกำลังกายแบบนี้เพราะว่าปอดแข็งแรงเก็บลมได้เยอะขึ้นอะไรก็ว่ากัน
ค่ะ ช่วยได้ค่ะ
อันนี้ถามส่วน
ไป
ใช่ค่ะ
ตัวดีกว่าว่า
ฮะ
ค่ะ
วันหนึ่งออกกี่ชั่วโมงคะหรือว่า วันเว้นวันมีตารางยังไงบ้าง
เออจริงๆแล้วแต่ค่ะถ้าแบบว่าต่ำๆก็จะเป็นหนึ่งชั่วโมงถ้ารีบไปทำงานบางทีก็ออกกำลังกายก่อนออกไปถ่ายละครอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีเวลาแต่ถ้ามีเวลาก็จะอยู่กับห้องออกกำลังกายแบบนั้นสักแบบสามสี่ชั่วโมง
เออ โอ้
<laughs> บางทีก็หมุนอะแล้วฮุบไป
คือเข้าไปเล่นฟิตเนสหรือว่าเข้าไปถ่ายรูปครับเนี่ย
<laughs> ด้วยค่ะด้วยด้วย
<laughs> นานมากเลยนะ
อาจจะมีพักบ้างเล่นบ้างจะได้ไม่ได้กดดันเกินไปอะไร
โอ้แต่ว่า เออ
ด้วยค่ะเพราะว่าบางที
เงี้ย
เอฟ ซี คิดถึงว่าแบบทำอะไรอยู่ก็เลยอาถ่ายให้ดูหน่อยว่าทำอะไรออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
โอเคถือว่าแบบ
นี่ไงก็เลยเป็นที่มาที่ไปของหุ่นเป๊ะๆแบบนี้ก็คือเรื่องของวินัยมันก็ต้องมานะฮะเพราะว่าการทำงานก็แบบคิวแน่นจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายครับให้คุณข้าวทิพย์ฝากผลงานฝากซิงเกิลนี้หน่อยนะครับนี่ได้ข่าวว่ายังไม่ครบสัปดาห์ครึ่งล้านและ
ว้า
ยอดวิว
ดีใจมากๆ
ว
ฮะ
เลยค่ะนะคะฝากเอ่อผลงานซิงเกิลใหม่นะคะผู้ชายใจดำนะคะแก้วสุดท้ายผู้ชายใจดำกับแฟนๆของ Pop New Daily ด้วยนะคะก็ดีใจมากๆเลยวันนี้ได้มาฝากผลงานเพลงใหม่แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับกระแสตอบรับที่ดีมากๆเลยกับเพลงใหม่ข้าวทิพย์นะคะยังไงก็ขอฝากติดตามนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับข้าวทิพย์ต่อไปนะคะถ้าอยากฟังเพลงนี้แล้วก็ชม
นิว ครับ
เอ็ม วี นะคะสามารถเข้าไปดูได้ทาง YouTube Grammy Gold Official ค่ะ
อืมแล้วถ้าใครฟังเพลงนี้แล้วอินอยากจะยกแก้วยังไงส่งช่องทางโซเชียลมีเดียได้เลย
ค่ะเดี๋ยวยกแก้วชนกัน
นะคะก็ ฝากด้วยวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่กลับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับ
มาหา Pop News Daily ค่
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็ซิงเกิลหน้าเสร็จแวะมามีแวะมาใหม่แวะมาหมี่มาจากไหนล่ะแวะมาใหม่ได้นะครับวันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ลบอายด้วยน้ำสุรา
สวัสดีครับ <laughs>
ถึงแม้น้ำตา สิหลายกว่าแอลกอฮอล์ คนที่มันหักกว่า ก็เป็นธรรมดา ที่ต้องห้องต้องหาย หาวิธีทำใจ